สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกกลุ่ม วี ไอ พี ทุกท่านทุกกลุ่มและสวัสดียามเช้าเช้าวันพฤหัสที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กับการวิเคราะห์กราฟคู่ g u สำหรับกราฟ g u แท่ง day วันนี้นะคะ ยังมีแรง sell นะคะ เมื่อวานจบเป็นแดงค่ะ วันนี้ก็ยังมีแรง sell อยู่นะคะ ไปดูที่ Time Frame เอช สี่ ค่ะ Time Frame เอช สี่ นะคะ เมื่อวานวิ่งไม่เยอะค่ะ มาเจอ Area แนวต้านแล้วก็กดลงเนาะ ไปดูที่ Time Frame เอช หนึ่ง ค่ะ Time Frame เอช หนึ่ง นี้มาตรงเป๊ะพอดีนะคะว่านะคะกราฟไม่สามารถยืนเหนือต้านได้ก็กดลงนะคะ วันนี้ยังเป็นต้านเดิมนะคะ ต้านเดิมตรงนี้โค้ชแพมจะให้ที่ต้านเดิมก่อน เพราะว่ากราฟนั้นนะคะเริ่มแบบว่ามีแรง buy เข้ามานะคะให้ต้านที่หนึ่งและต้านที่สองยังเป็นที่เดิมนะคะยังเป็นที่เดิมเพราะว่ากราฟนั้นยังมีแรง sell อยู่นะคะ มีโอกาสไหลลงต่อไปอีกนะคะ แต่ต้องดูด้วยว่าเผื่อมีแรง buy เข้ามาอาจจะมีการโยกขึ้นมาที่ต้านนะคะอ่าดังนั้นวันนี้แผนคือรอ sell ก็รอ sell ที่ต้านนี้นะคะ นี่คือแผนการเทรดของคู่ g u ค่ะสำหรับใครเมื่อวานที่เทรด g u ก็ได้กำไรก็ยินดีด้วยนะคะขอให้ท่านพอร์ตฟ้าสดใสกำไรทุกวันสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ Non-Farm นะคะกราฟจะวิ่งนะคะกราฟจะวิ่งแบบนะคะวิ่งสุดนิดนึงนะสำหรับคู่ทองก็จะวิ่งสุดนะคะลงมา สอง วันแล้วก็ต้องบอกว่านะคะลงมาจนถึงรับ week เลยแต่คู่นี้คู่ g u นะคะก็ยังลงและก็รับ week นะคะก็ถึงโซนรับ week แล้วแต่ก็ยังดูเหมือนว่าเขาจะยังลงได้อยู่นะคะ